แคปมานะว่าคุณได้กด Subscribe แล้วนะครับ ผมมอบส่วนลดให้เลย 10,000 บาททุกคนใครมาก่อนได้ก่อน สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้นะครับเต็นท์รถมือ 2 ที่คุณวางใจนะ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Mazda 2 นะครับ Skyactiv เครื่องยนต์เบนซินนะครับ รุ่นย่อย High Connect นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถปลายปีนะครับ 2018 นะครับ จดทะเบียนปี 2019 นะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสวยงามมากๆ แล้ว Mazda 2 ต้องบอกว่าเป็นรถยอดนิยมนะ โดยส่วนมากคนที่จะหารถคันแรกมักจะหา Eco Car ใช่ไหมครับ Mazda 2 เป็น Eco Car ที่ยอดนิยมสุดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า Mazda 2 คันนี้จะใหม่ขนาดไหน และมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าตัวรถของเจ้า Mazda 2 คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับ สวยงามสุดๆนะ มีชุดแต่งสเกิร์ตมารอบคันเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำมีโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ รุ่น High Connect เนี่ย ไฟหน้าสวยสุดๆเลยนะ ไฟหน้านะครับดูนะครับ เป็นโคมโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime มาให้นะครับ แล้วด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ดูนะครับ มีโครเมียมด้วยนะ สวยงามสุดๆเลยนะครับเนี่ยโอ้ผมชอบมากๆเลยนะ ถัดมาเลยนะครับนี่นะครับล้อจะเป็นล้อแม็กขอบ 15 เดิมจากโรงงานนะครับ ยางนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกเลยนะ ยางผลิตสัปดาห์ที่ 40 ปี 2018 กว่าลูกค้าจะซื้อรถเนี่ยก็ต้อง ปลายปีก็คือปลายสุดๆของปี 2018 แล้วนะ แล้วก็จดทะเบียนปี 2019 นะครับ ดอกยางเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ยังลึกอยู่แต่ว่าสภาพยางไม่สวยเท่าไหร่นะ ผมแนะนำว่าถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับ เอาไปเปลี่ยนเนี่ยดีที่สุดนะครับ ถัดมาเลย ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะ แล้วกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ดูสวยงามสุดๆเลยนะครับ เจ้า Mazda 2 คันนี้นะครับ ด้ามจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เป็น Smart Keyless Entry นะครับ ซึ่งสามารถล็อกรถและสามารถปลดล็อกจากด้ามจับประตูได้เลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ มาด้านหลังนะ สภาพสีโดยรวมเนี่ยสวยงามมากๆนะคันนี้นะ เดิมๆนะ ไม่เคยเก็บงานเลยนะครับ สวยสุดๆนะครับ ทางด้านหลังของเจ้า Mazda 2เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในรุ่น Eco Car สำหรับผมเลยนะ ผมมองว่า Mazda 2 เป็นรถที่ดีไซน์มาสปอร์ตที่สุดแล้ว ดูโฉบเฉี่ยวมากดูนะครับ นี่นะครับ มีสปอยเลอร์ด้วยนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ โลโก้นะครับ Skyactiv นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะ ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่ แต่ว่าเป็นปลายท่อแต่งนะครับ ออกจริงแค่รูเดียวนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะสเกิร์ตหลังนะครับ มาเรามาดูกันนะ คันนี้เป็น 5 ประตู เราเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ด้านหลังตัวรถนะครับของเจ้า Mazda 2 นะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถเก็บของที่มีขนาดใหญ่ได้และกระเป๋าเดินทางนะ เก็บได้สบายๆเลยนะ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้คือนะครับที่บังสัมภาระนะเวลาที่เราเก็บของมีค่าไว้ในรถเนี่ย มันจะช่วยบดบังนะครับ ไม่ให้คนเห็นนะว่าด้านท้ายรถเรามีของมีค่าอะไรนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆนะ แล้วก็เบาะแถว 2 สามารถปรับพับได้ 60-40 นะครับ ก็ยิ่งทำให้เราเก็บของได้เพิ่มขึ้นมากไปอีกนะครับเรามาดูนะของเปิดนะครับ นี่นะครับขอเปิดด้านล่าง ด้านหลังนะครับนี่นะครับ ยางอะไหล่เนาะอุปกรณ์เปลี่ยนล้ออยู่ครบนะ ยางอะไหล่เนี่ยใหม่ๆ ไม่เคยถูกใช้นะครับ เพราะว่ายางเดิมโรงงานเนี่ยก็ยังอยู่ที่ล้อ4ล้อเนาะอันนี้ก็คือเป็นยางที่ติดมากับตัวรถไม่เคยใช้เลย แต่ก็ ใช้ถาวรไม่ได้นะ ถ้าใครเกิดยางแตกเป็นล้อที่แบบเอาไว้ใช้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับฝาถังน้ำมันนะครับของเจ้า Mazda 2 Skyactiv คันนี้นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายเนาะด้านหลังฝั่งซ้ายแล้วก็นี่นะครับน้ำมันที่เติมได้นะครับจะเป็น E10 กับ E20 นะครับแล้วก็รองรับนะครับ 95 เนาะเพราะฉะนั้นลูกค้านะครับ E10 เติมได้ 95 เติมได้ 91 ห้ามเติม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Mazda 2 แล้วนะ อย่างที่เห็นนะผมเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่ใช้คำว่าตัวใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเข้ามานั่งใน Mazda 2 เนี่ยแล้วสะดวกสบายนะดูนะไม่อึดอัดเลยนะ ไซส์ผมสามารถนั่งได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมบอกก่อนว่าภายในเจ้า Mazda 2 นะ detail เขาเนี่ยดูสปอร์ตสุดๆ สวยงามมากๆนะครับ ดูนะครับ การแต่งคอนโซลนะครับ สวยงามนะเนี่ยนะครับ นี่นะครับ หนังนะเดินด้ายนะครับ สวยงามสุดๆนะ ตัวเบาะด้วยนะ เบาะมีเดินด้ายแดงนะ สวยงามดูสปอร์ตนะ และสภาพเบาะต้องบอกเลยว่าใหม่สุดๆ ไม่มีคราบไม่มีการยุบตัวไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มด้านหน้าผมเลยนะ ที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะทรงสปอร์ตนะครับ จับถนัดมือมากนะครับ ขับมือเดียวได้ด้วยเนาะนี่นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับนี่นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับ จากพวงมาลัยได้เลยนะครับทางด้านขวาจะมี cruise control นะ ช่วยให้เรานะครับขับทางไกลล็อกความเร็วยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะ รอแตะเบรกอย่างเดียวนะครับ มาตรงกลางรถนะครับ ด้านตรงกลางรถจะมีจอขนาดใหญ่นะ 7 นิ้วอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ถัดลงมานะครับแอร์นะครับจะสามารถปรับเป็นระบบออโต้ได้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายก็ปรับอุณหภูมินะ ด้านขวาเป็นทิศทางของแอร์นะครับถัดลงมาก็เป็นช่องใส่ CD นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยนะครับที่ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ที่เสียบ USB นะ แล้วก็ที่ใส่ SD card นะครับ Navigator นะครับ เกียร์นะครับ การดีไซน์เนี่ยสวยงามนะดูนะนี่นะครับ การดีไซน์ของเขามันสวยมากๆกับ Mazda 2 นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถปรับโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะ เอาไว้เร่งแซงนะครับ ถัดลงมาเลยนะครับ เบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้ทั่วไปเนาะ แล้วก็นี่ ผมชอบ Mazda 2 ฟังก์ชันนี้มากนะ ดูดีๆนะครับ เป็น Eco Car ที่มี Center Command นะครับ เราสามารถควบคุมนะครับ ปรับค่าหน้าจอจากปุ่มนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ ลองดูที่หน้าจอนะ นี่นะครับ เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ โอเคนะ เข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ นี่นะครับ จะมีช่องวางแก้วด้วยนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของเพียงเล็กน้อยนะครับ โอเค ถัดมานะนี่นะครับ หลายๆ คนต้องคุ้นชินแน่นี่นะครับ หน้าจอ Active Driving ซึ่งนะครับ เวลาที่เราขับรถมันจะเป็นภาพสะท้อนเข้าไปเนาะ คนขับขี่จะเห็นนะครับ ว่าเราวิ่งอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่เลยเนาะ ก็สะดวกสบายสวยงามดีนะ เวลาที่เราดับรถหน้าจอ Active Driving จะพับลงมาเอง และเมื่อเราสตาร์ทรถหน้าจอ Active Driving จะพับขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ทางด้านขวาสุดตรงนี้นะ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นระบบพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ มีปุ่ม Central Lock กระจกจะเป็นออโต้1บานนะครับ ก็คือฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็นี่นะครับกันลื่นไถลแล้วก็auto start stop นะครับ ด้านหน้าก็ต้องบอกว่า ถือว่าโอเคมากนะการดีไซน์ของ Mazda 2 เนี่ย ผมชอบมาก ๆ เลยนะ เพราะว่ามันเป็นรถ Eco Car เนาะรถ Eco Car เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะออกแบบมาได้แบบฟังก์ชันครบครันขนาดนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งด้านหลังดูนะว่ารถ Eco Car เนี่ยไซส์ใหญ่ ๆ อย่างผมเนี่ยจะนั่งได้ไหมนะครับ ไปตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหลังนะครับของเจ้า Mazda 2 คันนี้นะ ถามว่านั่งสบายไหม ผมบอกเลยนะ นั่งไม่สบาย นั่งได้ไหมนั่งได้สองคนกำลังดี ผมว่านะ ตรงกลางอย่ามีใครเลยเนาะนั่งสองคนกำลังดีนะครับสามคนผมว่าไม่เหมาะเนาะแต่ว่าไซส์ผมนะ ถ้าเป็นไซส์คนอื่น ผมว่าคิดว่านั่งสบายแหละแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่านะครับ สภาพเบาะสวยงามมากๆคันนี้ ไม่มีคราบไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีการยุบตัวเนาะนี่นะครับ สวยอะเบาะหนังสีดำอะสวยงามมากๆ แล้ว detail เบาะเขาเนี่ยทุกตรงเลยอะมันมีด้ายแดงเดินอยู่ทุกที่เลยครับด้านหลังเบาะนะครับ ก็จะมีที่ใส่เอกสารเนาะด้านหลังก็ถือว่าไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันเป็น eco car เนาะแต่ข้างหน้าฟังก์ชันแน่นเปรี๊ยะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปดูสภาพห้องเครื่องนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เคยถูกชนมาไหมนะครับ ไปดูโครงสร้างกันเดิมหรือโดน ตามผมไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าห้องเครื่องนะครับของเจ้า Mazda 2 Skyactiv คันนี้นะ ต้องบอกก่อนว่านะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซี 93 แรงม้า Mazda 2 ขึ้นชื่อเรื่องให้กำลังรถได้ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเรามาดูสภาพห้องเครื่องนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าสภาพห้องเครื่องในสวยๆเลยนะ นี่นะครับ แต้มสีจากโรงงานนะอยู่ครบนะครับเรามาดูนะครับ คันนี้ไม่เคยแกะฝากระโปรง ผมบอกเลย ดูเลยชัดๆไม่เคยแกะฝากระโปรงรูกลมเม็ดอาร์คเรียงตัวอยู่ครบดูกลมกลมดิกกลมดิกกลมดิก เม็ดอาร์คอยู่ครบกลมดิกกลมดิกกลมดิกนี่นะครับ โลโก้ Mazda นะครับนี่นะครับป้ายมอกนะครับ นี่นะครับเรียงมาเลยนะครับนี่นะครับรูกลมดิกกลมดิกกลมดิกน็อตไม่เคยแกะนะครับดูได้เลยนะ สวยงามสุดๆนะ ต่อมานะครับเรามาดูประตูบานอื่นบ้างว่าเดิมทั้งคันหรือเปล่านะครับ เริ่มที่ประตูบานหน้าฝั่งคนขับดึงเลย โอเค มา นี่ดูเลยครับอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมไม่มีตัดต่อไม่มีรอยตะเข็บใดๆนะดูได้เลยนะ นี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับ บานหน้าไม่เคยโดนแน่นอนนะ ตามมาเลยนี่ดู นี่นะครับสติกเกอร์นะครับนี่นะครับบอกโมเดลนะครับของรถคันนี้นะครับเหลือบๆมาหน่อยเห็นไหม น็อตประตูหลังก็ไม่เคยแกะ <laughs> เดิมสุดๆคันนี้เดิมสุดๆบอกเลยน็อตไม่ขยับสักตัวมาประตูด้านหลังฝั่งคนขับนะครับดู ไล่ไปเลยครับตากล้องนี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมดิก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 ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยตะเข็บเดิมสุดๆมีฝุ่นเพียงเล็กน้อยนะครับคันนี้เดิมมากๆมาต่อกันเลยฝาท้ายฝาท้าย ฝาท้ายจะโดนไหมนะครับฝาท้ายนะครับโอเค ต้องบอกก่อนนะทำไมเราต้องดูน็อตกับเม็ดอาร์คใช่ไหมเพราะว่าถ้าน็อตถูกไขนะครับมันก็อาจจะเคยแกะออกไปเนาะแล้วเวลาที่มันถูกไขมันจะทิ้งร่องรอยการไขไว้เสมอนะสีเดิมมันจะหลุดออกไปเนาะเรามาดูนะด้านหลัง น็อตฝาท้าย ไม่เคยถูกแกะนี่ดูเลยทั้งซ้ายและขวาไม่เคยถูกแกะ ไล่รางน้ำข้างล่างมาเลยครับนี่ครับ นี่นะครับซิลิโคนเม็ดอาร์คนะครับ กลมนะครับไล่มานี่นะครับเม็ดอาร์คกลมนะครับ ไล่มาเลยนะดูมาเลยดูตามขอบมาเลยเม็ดอาร์คกลมซิลิโคนนี่นะครับเม็ดอาร์คกลมท้ายนะครับไม่เคยโดนแน่นอนถัดมาเลยต่อมาประตูด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับมา นี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมแน่นอนไปเลยไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อใดๆนะคันนี้นี่นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเรามาอยู่ประตูบานสุดท้ายกันแล้วมา นี่ครับดูเลยจะโดนไหม เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลม สวยๆคันนี้สวยมากนะไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อใดๆนะครับตัวถังนะเนี่ยสวยสุดๆนะดูเลยนะครับเดิมทั้งคันไม่มีโดนผมเหลือบๆให้ดูน็อตประตูหลังอ่ะนี่ นะ ไม่เคยถูกแกะนะไล่ดูน็อตล่างด้วยอ่ะ ประตูหลังก็ไม่เคยถูกแกะนะ อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับวิสารออโต้คาร์คัดแต่รถดีๆมีคุณภาพมาให้ลูกค้านะ รับรองนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ถ้ามีเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับ คันนี้เท่าที่ดูมาแล้วนะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ รอบคันนะครับ มาเหลือขั้นตอนสุดท้ายไปทดลองขับเจ้ารถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าจะขับดีขนาดไหนตามผมมาเลยครับ โอเคนะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองขับนะเจ้า Mazda 2 นะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลย feeling เนี่ยเข้ามาแบบ ดูด้วยตาคือมันดูสปอร์ตมากๆนะ ผมชอบมาก โอเค เข้าเกียร์เลยครับ ไป พวงมาลัยก็ เลี้ยวง่ายนะ มาลองขึ้นเนินเลยนะครับ ช่วงล่างเป็นไงบ้างอีโก้คาร์ โอ้อีโก้คาร์ช่วงล่างดีนะเนี่ย หรือเพราะว่า Mazda เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องช่วงล่างอ่ะ Mazda ขึ้นชื่อมากนะครับ เรื่องช่วงล่างนะ ทุกคนจะบอกว่า Mazda ขับมันช่วงล่างดีนะครับ ก็จริงนะครับเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูนะเบนซินเป็นไงบ้าง เห็นไหมเห็นไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม เปิดกระจกดีกว่า เปิดกระจกดีกว่า โอ้ เป็นไงครับอีโก้คาร์คันนี้ ถือว่ามีกำลังที่ดีเลยนะ 93 แรงม้าเนี่ย ผมมองว่ามันเพียงพอนะสำหรับรถไซส์นี้นะ ผมว่าเขาออกแบบมาดีแล้วแหละคำนวณวิศวกรเขาคำนวณมาดีมากๆแล้วแหละโอเคขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้คาดเข็มขัดนะ เพราะว่าเราขับกันอยู่ในตลาดเนาะไม่ได้ออกไปถนนเนาะโอเค ขออนุญาตนะ แม่ตีตัวเอง <laughs> ลืมอีกแล้วโอเคครับ มาก็ถือว่าคันนี้ขับดีมากๆนะ ผมชอบมากๆเลยแล้วก็หน้าจอเนี่ยผมเห็นความเร็วของรถคันนี้อยู่นะ แล้วก็ความคุ้นชินเนาะไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวาอะไรครับ โอเค ขึ้นเนินนะครับ สมบูรณ์ไม่มีเสียงกึกกักกึกกักอะไรเลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ ใครได้ไปคุ้มแน่ๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเราแล้วเนาะนี่นะครับ วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ มีรถมากมายให้เพื่อนๆเลือกชมนะ เต็นท์ของเรานะครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นะ หรือใครมาไม่ถูกโทรเข้ามาหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ เราพร้อมจะให้ข้อมูลทุกท่านหรือท่านไหนนะครับ หารถรุ่นอะไรอยู่นะ บอกเราได้เลยนะ เดี๋ยวผมนะ จะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับไปนะครับ แล้วก็หรืออยากให้ผมมาเอารถอะไรมารีวิวเนี่ย บอกเลยเนี่ยอยากดูแคมรี่มีไหมครับ อะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะหารถมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะ เปิดปิดได้ด้วยนี่นะครับ เป็นจอ touch screen นะ เจ๋งปะ อีโคคาร์บ้าอะไร มันโหอะไรฟังก์ชันมันจะเยอะขนาดนี้ เนาะ คุ้มสุดๆอะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะว่ารถคันนี้ฟังก์ชันจัดเต็มช่วงล่างดีกำลังเร่งดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อีโคคาร์แต่มันมีทุกอย่างที่เราต้องการแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 951 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ต้องบอกว่าวิ่งมาน้อยมากๆ ใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยนะครับ ลูกค้าที่มาจาก YouTube แน่นอนนะครับ ผมให้ส่วนลดแน่นอน เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างนะครับ ไปสรุปราคากับโปรโมชั่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Eco Car ยอดนิยมนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะ รถที่ผมเอามารีวิวจะเป็น Mazda 2 Skyactiv นะครับ ตัว 5 ประตูสีขาวเนาะตัวนี้เป็นรุ่นย่อย High Connect นะครับสำหรับราคานะ ผมขายเพียง 439,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณนะครับโทรมานะครับ หรือติดต่อมานะครับ บอกว่ามาจาก YouTube นะแคปมานะว่าคุณได้กด Subscribe แล้วนะครับ ผมมอบส่วนลดให้เลย 10,000 บาททุกคนใครมาก่อนได้ก่อน รับคันนี้ไปเลยนะ ผมขายเพียง 429,000 บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กราบนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะเอารถอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ หรือเพื่อนๆอยากดูรถอะไร คอมเมนต์บอกผมมา เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com